เออว่ะใช่ผมลืมเปลี่ยนจอพลาดแล้ว พลาดแล้วไม่ได้ stream หลายวันเบลอเลย ขอบคุณครับคุณเพชรที่ช่วยเตือนกัน ดีนะยังไม่ถึงช็อตเด็ด ไม่เป็นไร จะมีช็อตเด็ดหรือเปล่าเหอะวันเนี้ย <laughs> ปั๊บ อุ้ยเออแต่ก็อัปเดตเอ้ยอัปเกรดแล้วโอเคใช้ใช้ได้ ใช้ได้ไม่ไม่แย่ อ่ะเดี๋ยวเราจะขยับไป ขยับไปอะไรที่มีโอกาสได้มากกว่า เนาะตรงนี้ เปิดอะไรก่อนดีอ่ะเปิดห้าก่อนเลยแล้วกันนะเปิด Elite ห้าก่อน มีอยู่สี่ลูก มีอยู่สี่ลูกก็เดี๋ยวเปิดเลย จริงๆ White Tiger ดาวแดงไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นอู้ แต่เดวิลห้ามันอันนี้คือทีมเดียวกับ White Tiger ก็ จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ดเลย แล้วยังไง War Machine War Machine เป็นตัวที่ damage โคตรแรง แรงมาก ก็ถ้าห้าดาวนี้ก็ จะทำให้ ทำให้ไอ้ชื่ออะไรนะ Power Armor ผมโหดขึ้นเยอะ แต่จริงๆผมยังไม่อัพ Power Armor เลยก็ไว้ก่อน เปิดอีกดีไหมอ่ะ เดี๋ยวมาเปิดสี่ก่อนแล้วกัน ถ้าสี่ไม่ได้นี่ผมจะไปเปิดห้า อันนี้จะเปิดสักสี่ลูกแล้วกัน ม่วงมา อ่าไฮมดอลมาทำไม เร็วเร็วเร็ว เคยได้แล้วอะซ้ำ โธ่ White Tiger โอ้ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเปิดไปกี่ลูกแล้วเนี่ย อ่ะอีกลูกหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ได้เลยผมก็จะเปิดจนหมด <laughs> อะไรอะไรตอบอะไรมาไม่ได้ดิอย่างนี้ขอร้อง สาธุ มีไอ้ไข่ไหมมีใครมีไอ้ไข่ไหมครับ หรือว่าต้องไปที่วัดวัดอะไรนะจำไม่ได้ที่นครศรีอ่ะ <laughs> ไปไหว้ไอ้ไข่ก่อน มา โทษ เคยได้แล้วเหมือนกัน <laughs> ทำไมอ่ะอุ้ยมีหกด้วยอ่ะ เก็บหกไว้หรือจะเปิดหกดี มีได้อีลีทหกมาอันหนึ่งอ่ะ อ่าเก็บไว้ก่อนยังตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้คู่ควรอะไรกับ กับดาวสูงมากมายได้แล้วห้าดาวเรียบร้อยเรียบร้อยจบเกม เรียบร้อย <laughs> ต้องอย่างนี้สิ ต้องอย่างนี้ พอใจละพอใจเลิก <laughs> ไหนดู skill White Tiger สิ ดาวแดงดีหมดเลยอ่ะ <laughs> ดาวแดงดีหมดเลยช่วงนี้ ตั้งแต่ทีมอะไรนะ Astonishing X-Men ก็เปิดได้ห้าดาวขึ้นมาหมดเลย ยกเว้นคิตตี้ คิตตี้นี่ได้สามแดงคนเดียว บายครับ <laughs> ก็มันก็ต้องได้บ้างแหละ เปิดไปเยอะขนาดนี้ <laughs> เนี่ยคือ White Tiger เนี่ยเป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องมีดาวแดงเยอะก็ก็โหดได้นะครับ มันไม่ได้มีผลอะไร เพราะส่วนใหญ่ skill มันจะเป็นที่ skill มากกว่าที่จะทำให้โหดนะไม่ใช่ดาวแดง เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเกี่ยวกับดาวแดงเลย เรื่อง speed เรื่องโฟกัส เรื่อง resistance อย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ช่วยให้ยิ่งดาวแดงเยอะยิ่งโหดอะไรเงี้ย ulti นี่ก็ ก็อาจจะมีนิดหน่อยนะ ยิ่งเลือดเยอะยิ่ง heal เยอะ จริงๆก็ไม่ไม่เกี่ยวถ้าเกิดเราอัพไปตันเนี่ยมันจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมันก็ fix มาเลยว่าถ้าเกิดใช้ skill เนี้ยจะ heal เลือดตัวเองครึ่งหลอดก็แค่นั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดาวแดงเยอะขึ้นก็ไม่ได้ทำให้มัน heal ตัวเองไปมากกว่านี้เนาะก็เพราะฉะนั้น ดาวแดงกับ White Tiger เนี่ยไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ มันจะมีประโยชน์ที่ทำให้ stat สูงขึ้นก็อาจจะถึกขึ้นตีแรงขึ้น อะไรอย่างนั้นแค่นั้น ส่วนมันจะไปเสริม skill อะไรไหมนี่ก็คือไม่เลย พูดได้เลยว่าไม่เลยนะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า kit base kit base ก็คือ based on skill เนาะก็คือหลักๆเนี่ยจะโหดที่ skill ไม่ใช่ที่เลือด ส่วนก็เหมือนเหมือนกับ Moon Knight ผมคิดว่าเหมือนกับ Moon Knight ที่ว่าดาวแดงเยอะหรือน้อยไม่สำคัญเนาะแต่ถ้าเยอะก็ดีอยู่แล้วตัวไหนตัวตัวละครตัวไหนที่ดาวแดงเยอะเนี่ยเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีตัวละครที่แบบยิ่งดาวแดงเยอะยิ่งโหดมากกับยิ่งดาวแดงเยอะยิ่งเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยว เท่าที่ดูจาก skill ทีมนี้คือเป็นทีมสำหรับเน้นตี war เลยไหมครับ ใช่ครับ ทีมนี้เกิดมาเพื่อ war เพื่อเพื่อเอามาตีเอ็ม Marauder นะเอามาตี Marauder ที่มีเอมมาความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ก็คือ skill ของโดยเฉพาะของ White Tiger เนี่ยแหละ White Tiger เนี่ยจะเป็น skill ที่ยังไง มันติด heal block หมดเลยทุกอันเนี่ย heal block ก็จะทำให้เอมมา heal ตัวเองไม่ได้นะ เพราะว่าปัญหาหลักของเอมมาเนี่ยเวลาเราไปตีใน war เนี่ย คือมัน heal ตัวเองอยู่นั่นน่ะ ไม่ยอมตายสักทีไม่หยุดนะแล้ว White Tiger เนี่ย มันมี heal block ทุก skill เลย ก็อาจจะมีส่วนช่วยทำให้เอมมา heal ตัวเองไม่ได้เนาะแล้วก็เนี่ย เป็นการโจมตีที่ทะลุเกราะด้วย piercing เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ piercing เนี่ยก็คือการโจมตีที่ทะลุเกราะ ซึ่งก็โดนเอมมาอีกเอมมาเนี่ย เดี๋ยวจะให้ไปดูลักษณะของเอมมาเอมมาฟรอสคือเมื่อเข้าไป Diamond Form เดี๋ยวทำไมเป็นหน้า White Tiger อ่ะ เมื่อเข้า Diamond Form ใช่ป่ะ มันจะเขียนไว้ตรงไหนอะ Diamond Form อ่ะ Diamond Form ก็คือตอนมีชาร์จนั่นแหละ เนี่ย มันเขียนว่าถ้ามีชาร์จจะได้เกราะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Resistance ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น การโจมตีปกติเนี่ยจะเข้าเอมม่าน้อยมาก แต่ การโจมตีแบบทะลุเกราะของ ของ White Tiger เนี่ย Piercing เนี่ยมันจะไม่คำนวณเกราะก็คือบวกเกราะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเมื่อกี้จะไม่มีผลกับเอมม่าเลย ก็ White Tiger จะตีเข้าเอมม่าแบบเต็มๆตามปกติแล้วก็ติด Heal Block ด้วยนะแต่ Resistance ของ เอมม่าที่บวกมา สามร้อย หรือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ ก็ยังมีผลอยู่ ก็อาจจะทำให้ ไอไอชื่ออะไรนะ <laughs> White Tiger เนี่ยอาจจะทำให้ White Tiger เนี่ยใส่ Heal Block ไม่ติดเนาะ อย่างไรก็ตามดู skill White Tiger ดีๆ มันมีบวกโฟกัสให้ตัวเองด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็จะอาจจะเพิ่มโอกาสที่ทำให้ White Tiger ตีเอมม่าแล้วติด Heal Block ได้ง่ายขึ้น เนาะ หลักๆก็เนี่ยแหละ White Tiger เอามาฆ่าเอมม่าส่วน Moon Knight เอามาฆ่า Mister Sinister ด้วย skill ulti นะ ที่จะเคลียร์ เคลียร์ buff ของศัตรูออกไปหมดเลยทุกอัน นะ ก็เอาไว้ใช้ตอนที่เป็น turn ที่กระจาย debuff น่าจะดีที่สุด เนาะ อ่ะมาอัพดาวแดงกันดีกว่า